ค่ะได้เดินเซ็นทรัลโชว์ด้วย พร้อมยัง
ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากๆครับผม
สวัสดีครับ
โอเคโอเคนะ3 2 1
สวัสดีครับพวกเรา
Bad Guy My Boss
ให้แนะนำทีละคนเลยครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมกาดจากพสุภาครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเจมส์นะครับเจมส์เพรสคอตนะครับ
สวัสดีครับผมเพิร์ธณภัทรครับ
สวัสดีครับผมคินอนาคินนนทิประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับผมแฟมนะครับแฟมตนุภัทรพุ่งสุวรรณครับ
สวัสดีครับผมนิกกัสนะครับ
สวัสดีครับผมเวกเตอร์สุภวัฒน์ราชัยครับ
เป็นยังไงบ้างครับเห็นกำไร มีใช่ไหมของแต่ละคนเป็นยังไงชอบแบบไหน เริ่มจากทางคุณยา
ครับของผมก็เป็นสีส้มนะครับก็ สวยมากๆครับ
ดังๆหน่อยพูดดังๆแนะนำทีละคนเข้ามา
ค่อยๆไล่มาต่อเลยพี่นิก
ครับสำหรับของนิกนะฮะจะเป็นสีเหลืองนะครับจะช่วยในเรื่องของหน้าที่การงานหน่อยที่เขาบอกว่าใครเจอเจ้านายดุเนี่ยต้องมีสีเหลืองติดไว้
พี่กาใส่ก่อนเลย
ส่วนของแฟมเป็นสีเขียวนะครับเป็นสีเขียว แน่นอนว่าสวยมากๆแน่นอน
ดีนะแล้วนี่ของกาดผมกาดเป็นสี ดำครับผมสำหรับวันเสาร์ครับ เป็นช่วยเรื่อง เงินทองครับผมหมอบอกมา
เงินทอง
ของสำคัญเลยอันนี้
โอเคครับของเจมส์ครับของเจมส์ก็เป็นสีดำเช่นกันฮะเกิดวันเสาร์เหมือนกันนะฮะก็จะช่วยเรื่องไล่สิ่งชั่วดีเอ้ยชื่อส่วนสิ่งไม่ดีออกนะ
ครับของเพิร์ธนะครับสีขาวครับก็เสริมพลังงานบวกแล้วก็ จิตใจสงบ เราอยู่แบบว่าแจ่มใสในทุกวัน
ครับส่วนของผมนะครับคินนะครับใส่เป็นสีชมพูนะครับช่วยเรื่องของความรักนั่นเองนะครับผมเราเรียบหรูดูดีมากๆนะครับสำหรับแบรนด์ลัคนานะครับ
แต่ละคนคิดว่าความมูมันเกี่ยวกับชีวิตเราหรือว่ามันส่งเสริมชีวิตเราด้านไหน
โอ้นี่ผู้เชี่ยวชาญผมมีผู้เชี่ยวชาญมาด้วย
นี่ว่า
วันนี้ เชิญมาพอดีเลย
ครับเราตัวนี้รู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งส่วนดีกว่าในชีวิตของเราเป็นเรียกได้ว่าเป็นแบบเหมือนที่ยึดเหนี่ยวจิตใจใช่อย่างน้อยแบบว่าวันหนึ่งเราอาจจะแบบว่าประสบแบบรู้สึกแบบ ไม่ค่อยโอเคกับในชีวิตเนาะแต่เราก็อยากมีสิ่งแบบบางอย่างเช่นแบบวัตถุมงคลหรืออย่างเช่นแบบตัวนี้เองแบบของลัคนานี่เองก็แบบสามารถพกติดไว้ได้แบบว่าเป็นแบบเครื่องยึดเหนี่ยวในประจำวันของเรา
ใช่แล้วด้วยความที่เขาทำเป็นแบบแฟชั่นด้วยมันจะแบบไม่ได้ดู ว่าเรามูมากเกินไปเพราะบางคนเขาจะชอบแบบว่าไม่อยากให้ดูแบบว่าเราแบบ
เหมือนมูมากจนเกินไป
แล้วก็นี่สำหรับแบบว่าใครที่ทำงานออฟฟิศหรือแบบมียูนิฟอร์มที่มันบังคับเลยนะหมอช้างแนะนำบอกว่าเราเลือกเป็นกำไลก็ได้ในการที่จะใส่ในเรื่องของแบบสีแต่ละวัน
ใช่
ใส่ได้ทุก everyday look แน่นอนเพราะว่าไม่แบบโดดเด่นไปเกินไปแล้วก็ยังมีความแฟชั่นอยู่
ใช่
อยากให้ฝากว่าถ้าใครสนใจต้องมายังไงบ้าง การกำไร
ครับผมถ้าใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับผมที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมจะมีบูธของลัคนาอยู่นะครับ มากันเยอะๆนะครับผมบอกเลยว่าความปังปังแน่นอน
แต่ว่าตอนนี้สั่งซื้อออนไลน์ก่อน สั่งซื้อในออนไลน์ก่อนเพราะว่า ตอนนี้คือเพิ่งเปิดตัววันนี้วันแรกแล้วก็สามารถจับจองในออนไลน์ได้เลยเพราะว่ามีครบทุกสีแน่นอนในตอนนี้
แล้วก็รีบแล้ว สำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดตามได้ที่เพจของลัคนาหรือว่าทางเพจช่องทางของหมอช้างเนาะเขาน่าจะอัปเดตอะไรต่างๆลงไปครับ
เป็นไงบ้างซีรีส์จบไปเดือนกว่านะแต่ความนิยมเราก็ยังแบบ ได้อยู่
ครับ วอชเชน ครับท่านเอลิส
ครับผมก็ซีรีส์จบไปแล้วนะก็ เสียดายนิดนึงครับก็เสียใจคิดถึงแบบ ตอนที่ถ่ายแล้วก็ตอนที่แบบนั่งดูผลงานด้วยกันแต่ก็อยากขอบคุณทุกคนนะที่ออกมาเพราะว่ากระแสตอนนี้ก็ยังแบบยัง เขาเรียกไงนะ hype กันอยู่เหมือนเดิมยังอินกันคนที่ยังดูไม่จบก็ยังตามไปดูหรือว่ามีคนที่ดูใหม่ด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะก็เลยขอบคุณมากแล้วก็เดี๋ยวเราจะอยู่ support กันไปแล้วก็อยู่ให้ความสุขกันไปเรื่อยๆนะก็อยากจะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ยพอซีรีส์จบแต่แฟนคลับไม่จบเขาก็อยากเห็น
เฮ้ย
มันมีผลมันมีเป็นนี่นะ มันมีทิศทางการไปไหม
มีทิศทางการไป
ตอนนี้มีทิศทางครับมีทิศทางไปเอ็นไปทางที่ดีแล้วกัน
ยังไงบ้างเกมรอบนี้
ก็เริ่มมีคุยบ้างแล้วครับผมทางหลังบ้านครับผมแต่ยังไม่ถึงเข้าแบบเป็นแบบ process ในการแบบยังอยู่ใน process การคุยอยู่ครับผมยังไม่ได้เคาะอะไรขนาดนั้น
แต่ภาพรวมรู้สึกพวกเราแบบเป็นเกียรติมากรู้สึกดีใจมากที่แฟนคลับชื่นชอบและอยากให้มันมีมันต่อเรื่อยๆรู้สึกว่าประสบความสำเร็จในด้านที่ทำให้แฟนคลับมีรอยยิ้มไปกับมันด้วย
ถ้ามันจะต้องมีจริงๆในปีหน้าคิดไหมว่าอยากเป็นแบบไหน
ผมว่าแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกัน
ตอนนี้ก็คือมีคุยกันแล้วครับว่าแต่ว่าก็มีต่างกันบ้างแล้วก็มีคนที่เห็นเหมือนกันบ้างอาจจะเป็น เนื้อเรื่องที่อาจจะดุขึ้นหรือว่าหวานขึ้นอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ตามสไตล์ของคนนะครับ
ไม่งั้นเริ่มจากคู่นี้ก่อนครับของเราจะยังไงจะกลับมาเป็นคนดีไหมเรื่องสองว่าเป็นอย่างนี้ พวกเรา
มันต้องใช้คำว่าต้องรอดูดีกว่าเพราะว่าคือ
ไม่เอาอยากรู้เลย
อยากรู้เลย
ไม่เอา สมมุติเลย
ซีซั่นสองเหรอ
สมมุติ
ว่าอยากให้
เราจะเล่าเรื่องจริงอ่ะ
ถ้าอยากเป็นคนดีครับ
อยากเป็นคนดีคิดล่ะคิน
ดีบ้าง
ก็ ต้องบอกเลยว่าที่เราเห็นกันจบไปล่าสุดเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เฉลยหรอกว่าทีนายตายจริงหรือไม่ได้ตายจริงนะครับ
มารับเหรอ
คือไม่ใช่ตัวละครลับ
ยิงเข้าขนาดนั้นยังรอดอีกเหรอ
เกี่ยวหูเกี่ยวหู
ผมบอกเลยว่าเฟยหลงจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่จิตใจอาฆาตขนาดนั้นเขาอาจจะแค่ยิงเฉียว ไปนิดนึงก็ได้ผมอาจจะตกใจสลบไป
อันนี้มันเรื่องจริงในพล็อตหรือว่าเรา
อันนี้เรื่องจริงในพล็อตที่กำลังคุยกันอยู่ครับหรือเปล่า ไม่รู้บอกไม่ได้
แล้วใครประกันตัวผมออกมายัง
อ๋อนี่ไงของเราอยู่ภาคต่อ
อ๋อภาคต่อ
หนังที่เข้าโรงอยู่ตอนนี้ไง มีในนั้น
เข้ามาเกมกันอัพพวกเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ
รักกันมากขึ้นหรือว่ารักกันแบบยังไง
บอกเลยว่า ก็ต้องรักกันมากขึ้นแน่นอนอยู่แล้วครับแต่ซีรีส์ถ้าเกิดว่ามีขึ้นมาจริงๆก็อาจจะ รู้ลึกซึ้งถึงความสัมพันธ์ของเฟยหลงและรังมากขึ้น
ใช่จะได้เห็นมุมของเฟยหลงบ้าง
ว่า
คุณหลงเป็นจอมของเว้ย
ใช่
เขาบอกจินตนาการเนี่ย
<laughs>
อาจจะใช่ก็ได้
Doctor Strange มาเลย
ใช่
แล้วถ้าคู่ดีไซน์คู่เราอ่ะมันจะต้องรักในแนวไหน
คนกับเปรต
โอ้ย
เอ้ามีนะมี
ถ้าสมมติว่าอยากดีไซน์ใช่ไหมครับ อยากดีไซน์ให้ออกมาเป็นแบบว่าเป็น ย้อนกลับไปก่อนที่เกิด Bad Guy แล้ว ใช่
วัยรุ่นเนาะ
ว่ามันผ่านอะไรมากว่าจะได้รู้จักกันอะไรครับ
ก็ต้องไปเจอกับเจมส์
ใช่ใช่ครับ มีความเชื่อมโยง
อย่างเราเป็นเพื่อนที่แสนดีหรือเราจะทำอะไรถ้ามีซีซั่นสอง
ถ้ามีซีซั่นสองเป็นไปได้ก็อยากหักหลังนะครับ
เฮ้ย เขาอยากหักหลังเขาอยากเป็นคนร้าย
ดีนะ ดีนะตัวละคร
comedy นะ
ใช่
อันนี้ก็คือหักหลังเลย
อยู่ในตัวละครก็แบบพลิกบทบาทขึ้นมาเลยน่าสนใจนะน่าสนใจ
มันไส้ใครที่สุดหักหลังนะ
ใช่ที่สุดอ่ะ
ที่เนี่ย
นี่ใช่ที่สุดละ
ก็ร้องไห้
ในเรื่อง
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
น่าจะอินนะอันเนี้ย
โอ้โหอ่ะ
ใช่ ดูออกทั้งโกรธ
เขาก็ยอมทุก EP นะ
ใช่
ก็ถ้าสังเกตจริงๆอ่ะ ปัดเป็นคนเริ่มเสมอ
ใช่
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 แต่ทุกไอ้นี่เลย
ใช่แตะปุ๊บ spark เลย แล้วแม่แม่ก็คือแบบว่าห่วงลูกมากแบบอย่ามาทำลูกฉันอย่าแต่ลูกพุ่งไปก่อนเลย
ห่วงตัวแต่พร้อมเสนอตัว
ประมาณนั้นนะ
แล้วคู่เราเป็นไงบ้างถ้าต้องดีไซน์นะเจมส์ก่อน
รอบนี้เหรอเอาเจมส์ก่อนนะ
จริงๆผมก็
หัวใจไม่ไหวแล้ว
เราปล่อยตัวเยอะนะเจมส์ก่อน
ผมถ้าเรื่องต่อไปหรือว่าซีซั่นสองครับก็อยากให้เนื้อเรื่องในมุมมองผมมีเนื้อเรื่องที่ รุนแรงขึ้นดีกว่าเพราะว่าเราก็อยากโชว์มุมนึงของเอลิที่แบบจากมันแรงอยู่แล้วแล้วก็แรงกว่านี้อีก
อันที่หนึ่งแรงไม่พอ
มันต้องยังไงอ่ะ
ต้องฆาตกรรม
อยากให้มี คดีที่ใหญ่กว่านี้ที่ไม่ใช่แค่อสังหาที่มันลึกลงไปอีกอะครับที่อาจจะแบบเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าเป็นการ เขาเรียกไงนะ
ไม่รู้สิ
มีตัวละครอีกตัวหนึ่งเข้ามาละกันดีกว่า ที่เข้ามาพลิกเนื้อเรื่อง
ซึ่งมีตัวละครตัวหนึ่งเขาหักหลัง
นั่นเนี่ย
ได้แล้วครับพล็อตเรื่องพร้อมแล้ว
โอเคเจอกันนะครับซีซั่นสอง
ฝากผู้จัดด้วยนะครับผมยังไงได้พล็อตเรื่องเรียบร้อยแล้วตอนนี้ character ผมเหรอผมอ่ะอยากสลับ character บ้างรอบแรกเนี่ยรอบนี้เราเป็นคนเรียบร้อยไปแล้วรอบหน้า อยากจะเป็นคนร้ายๆบ้าง เพราะว่าน่าจะแบบว่าเรายังคิดไม่ถึงเลยว่าตัวเองอาจจะสามารถเล่นร้ายได้ไหมเพราะหน้าแบบเนี้ย แล้วต้องไปเล่นร้ายอ่ะจะทำให้คนเชื่อได้หรือเปล่าอันนี้มันท้าทายดีเลยแบบสนใจมาก
เราอยากเอาคืนเขาบ้างไหมเพราะว่า ซีซั่นหนึ่งเราเรื่องแรกเราโดนกระทำมาทั้งเรื่อง
<laughs> ผมเลยเลือกอยากเป็นคนร้ายๆเนี่ย
อยากเอาคืน
อยากเป็นผู้กระทำบ้าง
ใช่อยากเป็นคนเอาคืนบ้าง
อย่างพอซีรีส์มันจบได้รับการตอบรับนี้เราอยากจะขอบคุณใครหรือมีความรู้สึกไงแต่ละคนพูดกัน
เริ่มจาก
ก็
ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ติดตามมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยยังคอยให้กำลังใจกันตลอดทุกครั้งที่มาก็มาเจอกันอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับทุกๆอย่างนะครับที่ทุกคนมอบให้กับเราแล้วก็ร่วมทางกันมาจากวันแรกจนถึงวันนี้นะครับกับ Bad Guy My Boss เราทุกคนนะครับก็ ฝากเอ็นดูพวกเราไปนานๆด้วยนะครับผม
ครับก็อยากขอบคุณแฟนๆนะครับทุกท่านที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ซีรีส์จบแล้วแต่ก็ยังอยู่กับพวกเราอยู่ก็อยากให้ติดตามพวกเราทั้ง9คนเลยนะครับไม่ใช่แค่7ทั้ง9คนเลยก็ ไม่ว่าใครจะเดินไปที่ทางไหนก็อยากให้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ
ก็สำหรับตัวเจมส์นะก็น่าจะพูดขอบคุณไปหลายรอบแล้วก็ยังอยากขอบคุณเหมือนเดิมนะตั้งแต่วันแรกเลยแล้วก็จะมีงานอย่างนี้มาคอยอัปเดตทุกคนเรื่อยๆนะครับก็อยู่ติดตาม support กันไปแล้วก็ รับรองนะว่าปีหน้ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับอย่าเพิ่ง <laughs> ใจร้อนรอกันนะครับผม
ครับผมสำหรับผมเองก็เช่นเดียวกันครับอยากขอบคุณทั้งทีมงานขอบคุณช่อง8แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับซีรีส์นี้แล้วก็แฟนๆที่ให้การ support แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนด้วยที่แบบให้คนตัวเล็กๆอย่างพวกเราได้มาอยู่ในพื้นที่สื่อของทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กอยู่ ถึงจะสูง190 กว่าครับแต่ก็ตัวเล็กครับ
สำหรับผมผมก็รู้สึกว่าอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับทุกๆคนที่คอย support กันมา รวมถึงเวลามางานก็มาหากันก็รู้สึกว่ามันรู้สึกอบอุ่นจริงๆครับเหมือนที่พี่คิณบอกว่า พวกเราก็เดินทางมาด้วยกันสักพักหนึ่งแล้วเกือบจะปีแล้วครับปีกว่าแล้วก็อยากให้ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆแล้วก็ support พวกเราในทุกทิศทางเลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับตัวนี้นะรู้สึกว่าอยากขอบคุณโอกาสจากทุกๆฝ่ายดีกว่าแล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเรานักแสดงทุกๆคนเลยวันนี้ที่ไม่ได้มาด้วยนะครับก็ขอบคุณโอกาสจากทุกๆคนมากเลยครับ
สุดท้ายเลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนครับแฟนคลับทุก follower ทุกคนเลยครับที่ติดตาม Bad Guy My Boss มาตั้งแต่ยังเป็นหนังสือเล่มนิยายจนตอนนี้กลายเป็นซีรีส์ที่มีทั้ง 13 ตอนนะสนุกมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบบติดตามพวกเราจนมาถึงจุดนี้ ถ้าไม่มีทุกคนนี่บอกเลยว่าเราก็คงไม่ได้มาจุดนี้
แต่ว่ายังมีย้อนหลังให้รับชมกันอยู่
ใช่ทางไหนครับน้อง น้องเอง
น้องเอง
น้องนี้แหละ ครับผมก็ซีรีส์ของพวกเรานะครับถึงจะจบไปแล้ว แต่ Bad Guy My Boss เจ้านายร้ายรักยังสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ทางแอปวิวนะครับ และ GagaOOLala ครับสำหรับ Inter Fan and English.
So you can watch our series Bad Guy My Boss on the Viu application and GagaOOLala. So See you guys out there. Hope to see you guys soon in the next event. So thank you so much. Take care.
Fan meet
Fan meet
มีติดตามให้ เร็วๆนี้แล้ว
ต้องรอดู
ต้องรอดูครับต้องรอดู
ติดตามเร็วๆนี้ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ที่มีเข้ามาก็ จำนวนหนึ่งแล้วครับผม แฟนๆที่อยู่ต่างประเทศตอนนี้ก็รอได้เลยครับ
โอเคขอบคุณครับ
insert ก่อนนะคะ insert ก่อนนะคะ